สวัสดีค่ะ พบกับเรื่องราวดีๆ มีสาระสำหรับวัยเกษียณ วันนี้อยู่กับแพรและพี่อิ๋วค่ะ
เช่นเคยค่ะ เรามีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้กับแฟนๆชาวสุขเกษียณค่ะ สำหรับชาวเกษียณหลายๆท่านนะคะ ที่กำลังสนใจเรื่องของการขายของออนไลน์ วันนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาดค่ะ เพราะวันนี้เรามีเรื่องราวของการขายของออนไลน์มาแนะนำค่ะ
หลายๆท่านนะคะที่กำลังมองหาอาชีพหลังเกษียณ หรืออยากหารายได้เสริมกันอยู่ใช่ไหมล่ะคะ ธุรกิจออนไลน์เป็นอีกอาชีพที่ได้รับความนิยมมากค่ะ ซึ่งธุรกิจออนไลน์เป็นการประกอบธุรกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อ การขาย หรือการโฆษณา ซึ่งเกิดขึ้นบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต การทำธุรกิจออนไลน์นั้นสามารถทำจากที่ไหนก็ได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือว่าข้างนอกบ้าน สวนสาธารณะอะไรอย่างนี้ ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ถึงแม้ว่าการขายของออนไลน์จะไม่ใช่อาชีพใหม่ในปัจจุบัน แต่ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ทำรายได้ได้ดีมากๆนะคะ ในช่วงยุคโควิด-19 ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วก็เราเชื่อว่ามีชาวสุขเกษียณหลายๆท่านนะคะ สนใจที่อยากจะขายของออนไลน์ แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงใช่ไหมคะ คงจะมีคำถามมากมายตีกันในหัวเลยแหละว่า เอ๊ะจะเริ่มอะไรก่อนดี
ใช่
จะทำอะไรก่อน ต้องมีอะไรบ้างนะ วันนี้เรามีคำตอบค่ะ ค่ะ เริ่มจากข้อแรกเลยนะคะ นั่นก็คือการตั้งชื่อร้านค่ะ การขายของออนไลน์นะคะ เราต้องตั้งชื่อร้านให้อ่านง่าย จำง่าย แล้วก็ค้นหาเจอได้ง่ายค่ะ ว่าการออกเสียงยากกันไปเนี่ย คนไทยอาจจะไม่คุ้นหู ทำให้ไม่เป็นที่จดจำนั่นเองค่ะ หรือว่าการตั้งชื่อร้านให้จำง่ายก็ยิ่งดีค่ะ เราจะตั้งชื่อร้านให้มีความสอดคล้องกับสินค้าก็ได้นะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเวลาค้นเจอจะได้ค้นเจอชื่อเราได้ง่ายด้วยค่ะ หรือว่าเราอาจจะเพิ่มความคิดสร้างสรรค์หรือว่าเทคนิคความน่าสนใจลงไปให้กับร้านของเราก็ได้ เพราะว่าทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากรู้อยากเห็นว่าเอ๊ะร้านนี้ทำไมถึงชื่อนี้นะ อะไรแบบนี้ค่ะ
เรียกได้ว่านอกจากจะหาเจอได้ง่ายขึ้นแล้วยังบอกต่อกันได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ ถ้าหากว่าร้านนี้เนี่ยมีสินค้าที่น่าสนใจมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนข้อต่อมานะคะ ก็จะเป็นการเลือกสินค้าที่จะนำมาขายในออนไลน์ค่ะ ก็ควรเลือกจากสิ่งที่ชอบและสิ่งที่ใช่นะคะ เพราะถ้าหากเราเลือกสิ่งที่เราชอบมาขายเนี่ย เราก็สามารถให้ข้อมูลลูกค้าได้อย่างชัดเจนและละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ ที่สำคัญเลยก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขกับงานขายมากขึ้นค่ะ หรือว่าถ้าหากเราเนี่ยยังไม่มีอะไรที่ชื่นชอบเป็นพิเศษนะคะ ก็ควรจะเริ่มจากการสำรวจตลาดก่อนว่าสินค้าอะไรเนี่ยที่กำลังเป็นที่นิยมบ้างค่ะ ส่วนข้อต่อมานะคะ ก็จะสืบเนื่องจากข้อเมื่อกี้นะคะ นั่นก็คือแหล่งสินค้านั่นเอง เมื่อคุณรู้แล้วว่าเนี่ยอยากจะขายอะไรบ้างนะคะ ก็ต้องหาแหล่งสินค้าหรือแหล่งวัตถุดิบก่อนนะคะ ว่ามีตรงไหนบ้างที่เราจะสามารถทำการซื้อได้ง่ายมากขึ้นค่ะ
มาที่ข้อ4กันบ้างนะคะ เรื่องของเงินทุนค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ต้นทุนของการขายของออนไลน์เนี่ยไม่ได้มีแค่ค่าสินค้าอย่างเดียวนะคะ แต่ยังครอบคลุมไปถึงเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆด้วย เช่น ค่าจัดส่ง ค่าแพ็คสินค้า ค่าโฆษณานะคะ ดังนั้นเนี่ยควรวางแผนเรื่องการใช้เงินให้ดีๆค่ะ หรือว่าอาจจะปรึกษาผู้ที่มีประสบการณ์รอบข้างดูนะคะ หรือว่าปรึกษาคนในครอบครัวดูก่อนนะคะ เพราะว่าทุกการลงทุนคือความเสี่ยงค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนข้อต่อมานะคะ ข้อที่ 5 ก็คือเรื่องของช่องทางการขายสินค้าค่ะ เป็นปัจจัยที่แบบมีผลต่อร้านมากๆเลยนะคะ เพราะแต่ละช่องทางเนี่ยก็มีการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันออกไป แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ การขายของออนไลน์บน Facebook เนี่ยก็เป็นช่องทางที่ง่ายที่สุดค่ะ และเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้มากที่สุดด้วยนะคะ เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยผู้คนส่วนใหญ่มักใช้ Facebook นะคะ มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ทำให้เห็นสินค้าของเราได้ง่ายมากขึ้นนะคะ และ Facebook เนี่ยก็ยังสามารถทำการลงโฆษณาได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีช่องทางขายสินค้าอีกหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น LINE Instagram นะคะ รวมไปถึง Shopee และ Lazada ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะเดี๋ยวนี้ก็มีหลากหลายช่องทางให้เอาสินค้าไปขายให้เลือกเนาะใช่ค่ะ
ให้เลือกซื้อด้วยเนาะ
มาถึงข้อ 6 กันบ้างค่ะ เรียกว่าแผนการตลาดหรือถ้าจะเรียกง่ายๆเนี่ยก็คือการกำหนดจุดเด่นของร้านนั่นเองค่ะ แล้วก็ดึงดูดลูกค้าอย่างไรนั่นเองนะคะ ต้องวางแผนดีๆค่ะ ข้อนี้ว่าเราจะโปรโมทร้านยังไง สินค้าอย่างไรนะคะ อาจจะต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้หรือว่าปรึกษาผู้รู้ในด้านนั้นๆดูนะคะ
เพราะว่าแผนการตลาดเนี่ยค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ ก็คือเรื่องของช่องทางการชำระเงินนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีช่องทางให้เราเนี่ยเลือกมากมายเลยค่ะ ถ้าเราเปิดร้านนะคะ ก็ควรเลือกเปิดบัญชีกับธนาคารที่คนส่วนใหญ่ใช้บริการกันมากกว่าค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีบริการเก็บเงินปลายทาง ซึ่งถือเป็นอีกตัวเลือกที่ดีมากๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ บางคนอาจจะถ้าเกิดพูดง่ายๆ ชาวสุขเกษียณหลายๆท่านอาจจะไม่สามารถโอนเงินหรือว่าอะไรอย่างนี้ได้ไม่สะดวกเนี่ยใช่
ไม่สะดวกอะไรอย่างนี้เนาะ
แล้วก็เราอาจจะต้องมีบริการเก็บเงินปลายทางหรืออะไรแบบนี้เนาะ ค่ะ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งค่ะ มาที่ข้อ8กันบ้างนะคะ ก็คือความอดทนค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ช่วงแรกเนี่ยอาจต้องมีความอดทนมากๆ เพราะว่าร้านเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จักในทันทีทันใด
ใช่ค่ะ
นะคะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ เราเริ่มจากการที่เราขายกับคนรู้จักก่อนก็ได้ค่ะ หรือว่าเราก็ค่อยๆขยายลูกค้าไปเรื่อยๆดีกว่าเนาะ แล้วเราต้องหมั่นประเมินสินค้าหรือว่าผลงานของร้านเราด้วยนะคะ ว่า ต้องปรับเปลี่ยนตรงไหนไหม ให้เข้ากับลูกค้าหรือว่าเปิดรับอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ส่วนข้อสุดท้ายค่ะ ก็คือเรื่องเวลานั่นเองค่ะ ลูกค้าออนไลน์เนี่ยมักจะต้องการความรวดเร็วนะคะ ในการโต้ตอบคำถามที่พวกเขาสงสัยค่ะ หรือว่าอยากทราบข้อมูลของสินค้านั้นๆนะคะ ถ้าหากเราเนี่ยตอบช้าเกินไปเนี่ยลูกค้าอาจจะเปลี่ยนใจไปซื้อร้านอื่นได้ค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้อะไรก็ต้องเร็วไปหมดอะเนาะ เพราะว่าคนเขาต้องการแบบว่าความรวดเร็วในการความสะดวกสบายด้วย
ใช่ค่ะ ความสะดวกมากขึ้น
ใช่ค่ะ อันนี้ก็สำคัญค่ะ และนี่ก็เป็นข้อแนะนำนะคะ ข้อควรมีสำหรับผู้ที่อยากจะเริ่มต้นขายของออนไลน์ค่ะ สำหรับวัยเกษียณนะคะ อาจจะยังไม่คุ้นชินกับการใช้อินเทอร์เน็ต หรือว่า Facebook หรือว่าแอปพลิเคชันอื่นๆนะคะ อาจจะต้องให้ลูกหลานหรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยช่วยสอนหรือว่าลองทำดูค่ะ อาจจะต้องฝึกฝนนิดนึง แต่ว่า เดี๋ยวนี้มันมีสื่อต่างๆ มีวิธีสอนมากมายเลยทีเดียว ลองทำดูค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่าเพิ่งไปกังวล อย่าเพิ่งไปกลัว เราได้ลองเล่นลองศึกษาดูก่อนนะคะ
นะคะ อย่าลืมข้อสำคัญเลยนะคะ ก็คือทุกการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงนะคะ เราควรจะต้องศึกษาทุกอย่างให้รอบคอบให้ดีก่อนที่จะลงทุนเรื่องต่างๆนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจ 365.net ค่ะ
ฝากด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนาะก็กดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยชาวสุขเกษียณค่ะ
กดแชร์
ครั้งหน้านะคะเรามีเรื่องราวของการเลือกสินค้าและก็เทรนด์ของการขายของออนไลน์มาฝากกันว่าเอ๊ะขายอะไรถึงจะปังนะในยุคนี้อะไรแบบนี้นะคะ
อืม
ก็อย่าลืมติดตามกันต่อด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ